วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการเพิ่มความเร็วให้มือซ้ายและความแข็งแรงของมือซ้ายเพื่อเพิ่มกำลังนะครับและความเร็ว รูปแบบการฝึกก็จะมี pattern ดังนี้นะครับก็คือคล้ายๆ chromatic ครับแต่ว่า chromatic จะติดกันทุกเส้นทุกช่องนี้ ตอนนี้เราเปลี่ยนใหม่เราต้องแหกนิ้วกันบ้างนะครับแหกนิ้วโดยการนิ้วชี้เริ่มที่สาย1ช่องที่5นะครับนิ้วกลางเริ่มที่สาย1ช่องที่7นะครับนิ้ว แล้วก็นิ้วนางเริ่มที่สาย1ช่องที่8นะครับแล้วก็เริ่มนิ้วก้อยเริ่มที่สาย1ช่องที่10เป็นรูปแบบ pattern นี้นะครับ pattern แบบนี้เลย นี่ดู พอวางนี้ได้แล้วเราต้อง มาดูข้างหลังนี่นิ้วก้อยนิ้วโป้งเรานี่ต้องลงต่ำมาอย่างนี้ ต่ำมาอย่างนี้ แล้วห้ามกด แตะอย่างเดียว แตะเฉยๆห้ามกดให้แค่มีหลัก นิ้วเราจะได้ยืดหยุ่นได้ดีขึ้นนะครับ จะแหกได้กว้างขึ้นนะพูดกันง่ายๆเนี่ย เอาไว้ล่างๆอย่างเงี้ยนะครับล่างๆอย่างเงี้ยแล้วก็แค่แตะห้ามกดนะ แล้วเราก็ เราต้องอุดสายไปด้วยนะครับเพื่อความเคลียร์ของเสียง เล่นอยู่ข้างต้นนะครับผมใช้ metronome ในความเร็วที่160นะครับ BPM นะครับแล้วส่วน metronome ใครไม่มีก็โหลด ในโทรศัพท์ได้นะครับ App Store Play Store พิมพ์คำว่า metronome นะครับพิมพ์คำว่า metronome แล้วก็เจอหลายๆแอปก็ ใช้แอปไหนตามสะดวกเลยครับ ประโยชน์การฝึกนี้ก็คือเพิ่มกำลังมือซ้ายให้เราแข็งแรงขึ้นและมีความเร็วที่มากขึ้น แล้วก็โน้ตที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับลองไปฝึกกันดูนะครับ ลองอันดับแรกก็ อาจจะลองอยู่ที่ประมาณ90 BPM ก่อนก็ได้แล้วค่อยเพิ่มนะครับ ผมนี่เพิ่มมา160 BPM เดี๋ยวก็ถ้าตัวผมฝึกก็จะเพิ่มเป็น200อะไรเงี้ยแล้วแต่ ว่าตอนนี้ยังเล่นไม่ได้200โอเคสวัสดีครับ